วัสดีค่ะ พบกับช่องแม่ออฟกกอกนะคะ
อ้าว
โอ้
งามบ่
ทำไมงามแท้
ฮะงามบ่ ตกใจ
ป้ายทะเบียนสวยมากเลย
ทะเบียนสวยไหมแม่
8586โอ้โหนะคะ
8586พี่โถพี่โคก แม่มีรถแล้วเด้ออ่ะพี่โคกขึ้นรถพี่โถขึ้นรถ้
โอ กว้างมากเลยด้านหลังนะคะ
กว้างไหมแม่
กว้าง
โอ้แม่รู้ได้ไง
ใส่ของแม่ดูคลิปอยู่
รอแม่ดูคลิปอยู่
ก็เลยมารอเมื่อกี้นี้มาเห็นมาแล้วไปไหนแล้วสันดอก
ไปส่งดีเดย์โอ้ล้างมาแผลบๆคุณ
นัดขับมาเองเลย
ขับเองเลย
เออเก่งมาก
เก่งไหมแม่ ไม่ได้ขับรถมา2 ปีแล้ว
เก่งมากเลยเก่งมากเดี๋ยวมาก่อน
น้ำพักน้ำแรงเหรอแม่
เท่าไหร่คะนัด
274,000เนาะเท่าไหร่วะพี่อ้ำ274,000
โอ้
274,000แม่
274,000นะคะ อันนี้ยี่ห้อเช
แม่มาดูข้างใน
ฟเนาะ
เชฟโรเล็ก นี่ข้างใน
เชฟโรเล็กโอ้โหนะคะสวยมาก
นี่ อ่ะอันนี้มันเปิดตรงนี้อ่ะ
ขี่ได้สบายกูเลยโอ้กว้างมากเลย
อยู่ได้สบายกู กว้างไหมแม่
กว้าง ซื้อที่ไหนนี่
เออ
ใส่ตุ๊กตงกตาได้เนาะข้างหลังนี่
แม่
ใส่มงใส่หมอน
มีนี่แหละผู้ใหญ่ของคนในบ้านเราเนี่ยแหละที่แม่เคารพนับถือแม่เป็นคนดูรถให้เป็นรถบ้านมือเดียว
อืม
ไอ้ทะเบียนรถอยู่ไหนอะ ไอ้ ไม่ใช่ เล่ม รถ
อ๋อเล่มเอามาดูซิเล่มนะ
เล่มมันรถมันขับได้ปีเดียวแม่
โอ
ดูไม่ได้
้
ปีเดียว พี่เพชรเอาไว้ไหนไม่รู้เล่ม
เขา ขับได้ปีเดียวเนาะ
ไอ้เล่มอยู่ไหนทะเบียนรถอยู่ไหน
พี่เพชรถืออยู่นู่น
นู่นอยู่กับเพชร ทะเบียนรถขับได้แค่มือเดียวเกียวโต้
เกียร์ออโต้ รถบ้านเนาะเอ
รถบ้าน
อนะคะ
รถบ้าน
หรูมากสีสวย
สีสวยไหม
นี่มันเป็นรถมือเดียวเนี่ย
โอ
มันเป็นรถมือเดียวแล้วก็เป็นรถบ้านพรุ่ง
้
รถผู้หญิง
นี้
โชคดีนะนี่ที่ได้มีรถมือเดียว
ใช่มันเป็นรถผู้หญิงขับ
คนเดียว
คนเดียว
อ
นะเห็นไหมเจ้าเดียวเลย
เป็นรถมือเดียว
ม
แล้วเราก็ไปรถมือเดียวเอ้ยอย่าไปเช่าสองชื่อเขา
เนาะ
<laughs> สองชื่อเขาไม่ได้
<laughs>
เนี่ยเป็นรถมือเดียว เป็นรถมือเดียว นี่เป็นรถแค่รถมือเดียวรถบ้านหนูถึงตัดสินใจเอา
อืม
เป็นรถมือเดียว
200,000 กว่าเนาะโอ้ เรียบร้อย
274,000รถบ้าน ไหนอะไอโอนลอยมาอยู่ไหน โอนลอยอยู่นี่
ซื้อสดใช่ไหมนัด
ซื้อสดค่ะ
โอ้
เขาโอนลอยมาให้พรุ่งนี้จะโอนเป็นชื่อเรา
พรุ่งนี้ไปแล้วขนส่ง
นี่เขาโอนลอยมาให้ นี่ก็เป็นชื่อเรา
โอ
แต่วันนี้ไปไม่ทัน
้
ขนส่งปีเราก็สบายแล้วแม่ดีไหม
สบายแล้วไปไหนก็สบายนัดก็ไม่ต้องเรียกใครละ
ไม่ต้องเรียกใครแล้วไปไหนไปได้
ไปไหนก็แว้นไปเลย
ใช่เดี๋ยวชวนแม่ไปด้วย
เออ
พ่อขับพ่อไม่ต้องมานั่งไม่ต้องสนใจแม่แล้วตอนนี้ถ้าไปไหนบอกหนู แม่ลองขับรถบ้างสิ
โอ้ยแม่กลัว
ซื้อสักคันหนึ่ง บ่กลัวดอก นี่ล็อกได้
อืม
สบายกุญแจก็มือหนึ่งเห็นบ่ ไหนคิก ก็โชคดีอ่ะแม่หากันมาเป็นเดือนนะแม่ แต่มันเจอรถอ่ะพ่อมันเจอที่มันไม่ใช่
อืม
มันไม่ได้สภาพนี้อ่ะ
อืม
มันผ่านมาสามมือสี่มือ
ค่ะ
อันนี้มันผ่านมาแค่มือเดียวก็เลย เออเอา ก็แทบจะแย่เหมือนกันนะแม่ แทบจะแย่เหมือนกันนะเอายันหมดเด้ เอายันหมด แทบหมดบัญชีเหมือนกันตังแต่ก็ช่างมัน มันได้รถแล้ว
โอ้แทบหมดบัญชีนัดยังมีเงินเก็บขนาดนี้เนาะโอ้ยแม่ละสะออนนัดดิ
มันไม่เลย ฮะ ฮะ ก็เงินทำงานสิแม่ คนเรามันต้องทำเบียร์มันยังมาอยู่บ้านหนูยังปลูกบ้านได้เป็นหลังๆเลย
อืม โอ
เราต้องทำเราต้องทำเราต้องขยัน
้ เพราะว่าพี่เพชรก็มีเนาะช่อง YouTube นัดด้วย
ใช่
อืม
ต้องทำ ฝุ่นเพียบเลยเข้าไปเมื่อกี้ล้างมันไอ้ฝุ่นอีกแล้ว
คราวนี้ก็สบายแล้วคราวนี้นัดก็
จ้ะ แม่ดูหัวโตแม่
ไม่ได้เป็นห่วงเรื่องงวดรถอะไรเพราะว่าสดแล้ว
ใช่สดหมดสดหมด สด
จะไปเลาะไหนก็สบายสืบ
ใช่ ไปไหนก็ได้
ซื้อแต่น้ำมันใส่นี่เป็นน้ำมันเบนซินบ่
เบนซิน
อืม เพราะว่ารถเก่งเนาะ
ใช่เป็น
เกียร์ออโต้แล้วนัดเนาะ
ใช่ ขับง่ายแม่
เออเดี๋ยวไปดูนัดเกียร์ออโต้ปะ
ไปเครื่องเสียงพร้อม
มีฮอตเครื่องเสียงบ่ปาดคักแต่คุณแม่ชอบสีมากมันเลย
แม่ เอาแม่ดูคอนโซลมันนี่ แม่ดูคอนโซลมันดิสวยปะ
โอ้ สวยมากเลย นี่ค่ะระบบอะไรนะคะนี่
มันเป็นคอนโซล
นัดเคยขี่แล้วก็เลยคล่องขับอะไรก็ได้เพราะว่าเราเคยมีประวัติในการขับรถแล้วเนาะ
ใช่ ใช่ แค่ไม่ได้ขับมา2 ปี
แต่ก่อนนัดยิ่งขับโตโยต้าเนาะแต่ก็เกียร์กระปุกด้วยใช่ไหม
ใช่ ใช่เกียร์กระปุก
โอ
อันนั้น้วีโก้แชมป์
ไม่น่าละนัดถึงขับเก่ง
ใช่ เราขับรถ
อืม
เรามีใบขับขี่ตลอดชีพ
อันนี้มีเฉพาะคันเร่งกับเบรกใช่ไหม
คันเร่งกับเบรกแม่ยากัง่ายๆฮะ
อ นไหนคันเร่งนะ
แม่ว่าไหนคันเร่งเอา
อันนี้บ่
เออ อันไหน
อันน้อยๆนั่นบ่
เออ เดี๋ยวขอถ่ายคลิปมั่งนะแม่มาชมรถ นี่ อันเนี้ยคันเร่ง อันนั้นน่ะเบรก
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวอ้ายเดี๋ยวใจเย็น
แล้วถ้ามันมีอันนี้ก็เป็นอีก เป็นคลัตช์ขยับข้างไปเนาะ
อืม
เออ
อืม
พี่เพชรขับเป็นหรือยัง
ฮะ
ขับได้แม่แต่ไม่ยังไม่ลื้น
แม่ไหม
โอ้ยยัง
พี่เพชร
ไม่ค่อยถนัดเหมือนนัด
ใช่
เออนัดเก่งมากเลย
ใช่
วันนั้นเห็นขับรถบ่าวอะไรนะบ่าวต้นบ่าว
บาเบียบาวโต้บาเบีย ขับรถพี่เบียร์ขับรถพี่
อืม
พี่หนุ่ม หมอหนุ่ม
อืม
ขับหมด พี่ปัดน้ำฝน
กระทัดเล็กดีค่ะน่ารัก
มันสมตัวนะแม่เนาะเราอยู่กันสองคน
อืม กระจิบริบดี
เผื่อเราจะไปหาหมอ
โอ้นั่นก็สบายแล้วคราวนี้
ใช่ เป็นไงส่องจัง แม่รู้สึกยังไง ฮะ
แม่เหรอ
ภูมิใจปะ
ภูมิใจดีใจกับนัดมากๆเลย
เดี๋ยวหลังแม่ไป
ที่ได้มีสิ่งนี้
มันก็เพราะเราทำแม่ เราขยันเราอดทน
อืม
เราทุกสิ่งทุกอย่างเราก็ทำเนาะ บ่ต้องแต่งอะไรมากเลยแม่นี่ ดูน็อต
ไม่ได้แต่งเพราะเขาแต่งให้หมดแล้ว
ใช่แม่ดูสิน็อตไม่ขยับสักตัวหนึ่งอะไรก็บ่ขยับ
ถ้าอยากจะแต่งก็คืออันนี้คุณแม่จะแนะนำ
ฮะทำอะไร
ถ้านัดกลัวผ้ากำมะหยี่เปื้อนให้ไปเอาหนังใส่เลย
ให้หนังใส่
ค่ะ อันแบบนี้นะนี่
อ๋อเอามันหนังมาใส่
นัดไปตกแต่งแค่เอาหนังใส่เวลาเขาไปล้างเรียบร้อยสบายมันก็จะไม่เปื้อน
อ๋อมันได้ไม่เปื้อนอ่ะแม่ลองนั่งดูมา
ตอนซื้อมาใหม่ๆไหน
อ่ะ ลองนั่งดูอ่ะให้แม่ลองนั่งดูอ่ะ
แม่มานั่งเอาเลิกเอายามนี่
เอาเลิกเอายามป้าให้แม่ออฟเอานั่งเอาเลิกเอายามเป็นไงเป็นไง
เออเบิ่ง อย่างนี้เหรอนัด
เอออย่างนั้นแหละ
เออ
เออขับได้แม่
อันนี้เนาะ
พ่อ ต้องไปออกรถให้แม่คันแล้ว
คันเร่งคันเร่ง
ฮะเออนั่นแหละคันเร่งเออนั่นแหละเบรกเออนั่นแหละ
<laughs> อันนี้เบรก เออเวลาเบรกนี่ต้องเบรกทีละค่อยๆบอก
เออ ใช่ถ้าจะเบรกก็เรียกพ่อก็ได้แม่บางทีอะถ้าเบรกไม่เป็นอะพ่อเบรกอยู่ไหนอะ
ไม่คือเลยนัดเอ้ย
<laughs>
แม่มานั่งรถคันนี้ก็ยังแบบมันจะกว้างจังเลยไปข้างๆนะ
เออ เออมันฟ้างมันฟ้างแม่มันฟ้างมันไม่แคบไปได้5 คนได้อยู่
ใช่
ไปได้5คน 4 คน5
กว้าง
คน
ได้พวงมาลัยมาด้วยนะคะนี่
อืมค่ะ
โอ้คือหรือเปล่า
วันนี้วันดีไงพ่อวันที่9
อ๋อวันที่ 9
วันที่9 แล้วก็เป็นวันดีของคนจีนด้วยวันนี้ก็เลยออกรถวันนี้
อ๋อใช่ใช่ค่ะเลิกยามดี
ใช่
เดี๋ยวนะก็เอาไอ้นั่นมารับเลย
ทีแรก ฮะ แล้วขันห้ามารับรถ
คันห้าแล้วก็จะมี
แม่มีอะไรมั่งอะแม่ช่วยบอกหนูเนี่ย
ไปเอาเด้อเดี๋ยวแม่จะบอก
เออ เออแล้วไปเอาตรงไหนอะ
ให้ไปเอาใบคูณใบยอ
ใบคูณใบยอไปเอาตรงไหนล่ะแม่ ฮะ
ใบคูณไม่มีบ่แถวนี้นะ
ใบคูณอยู่ไหนวะไอ้ใบคูณใบยอ
ใบคูณใบยอถ้ามีผ้าแพรก็ผ้าแพรก็ขันห้า ถ้านัดมีผ้าถุงก็เอามาใส่ได้ถ้าไม่มีก็เอาเฉพาะผ้าแพร
อ๋อผ้าแพรผ้าถุง
สบายก็ได้มารับเลย
รับรถเข้าบ้าน ล้างแป๊บเดียวไอ้เข้าไปน้ำฝุ่นดูดิ
ไม่เป็นไรหรอกเราค่อยล้างนัดก็มีน้ำอยู่
เดี๋ยวว่าล้างใหม่รูปๆโอ้ล้างทั้งวันแหละ มีรถ
เบนซินบ่หรือโซดา
เบนซินพ่อ มันสวยนะพ่อนะ
นี่แหละค่ะจะได้สะดวกสบายไปไหนมาไหน
ไม่มันคันเล็กๆมันไม่ได้
นี่นะคะช่องแม่ออฟกกอกต้องขอ
ป้ายทะเบียนก็สวยมันมี 8
จบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะหวัดดีจ้าหวัดดีจ้า
เลข ยะโสด้วยนะ